พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ผมจะพาพี่น้องทุกท่านมาเบิกทางใหม่กันละกันนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ทางใหม่หรอกครับเป็นทางปรับปรุง นะครับเนี่ยดูป้ายแล้วกันนะฮะจะไปรังสิตไปปทุมไป วังน้อยนครนายก อะไรประมาณนี้คือ จุดที่ผม กำลังใช้เส้นทางอยู่นี้นะครับนั่นก็คือ เป็นทางหลวง นะครับทางหลวงชนบทซึ่งขยายทางใหม่นะครับจาก ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี จะมาเชื่อมต่อกับ เส้นรังสิตนครนายก นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะไป องครักษ์นะครับมาดูกันว่าจะไปยังไง ดูป้ายไปด้วยนะครับ คือไปที่ไหนเนี่ยนะครับทุกวันนี้นอกจาก ระบบ GPS แล้วก็นี่แหละครับ ป้ายบอกทางเข้าให้ถูกช่องเมื่อถึง ทางร่วมทางแยกเนี่ยก็ชะลอชะลอนิดนึงก็แล้วกันนะฮะ GPS เดี๋ยวนี้ก็แม่น นะครับ แต่แม่นที่สุดนี่ก็นี่แหละ <laughs> ป้าย นะครับแต่ป้ายก็ต้องดูด้วยนะว่าเขาติดตั้ง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันอิงกับความเป็นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวจะเหมือนกับที่เป็นข่าวนะฮะ <laughs> อะไรนะที่ผ่านมา จะไปเซ็นทรัลเวสเกตนู่นนะ ไปโผล่เมืองกาญเฉยเลยขึ้น M81 ไป นะครับนั่นคือ ทิศทาง นะครับป้ายบอกทาง กับ ประสบการณ์ด้วยแหละผมใช้คำว่าประสบการณ์ผู้ขับด้วยแหละ ส่วนหนึ่ง ผมจะไปนครนายกนะ องครักษ์ เนี่ย คือข้ามสะพานเมื่อสักครู่นี้มาก็ ให้ออกทางซ้ายเพื่อขึ้นสะพานเกือกม้ายูเทิร์น ซึ่ง มันก็จะกลับไปลำลูกกาได้เหมือนเดิม นะครับ ซึ่งยกระดับตรงนี้ ก็ให้ จำง่ายๆกันแล้วกันนะถ้าใครมา จาก รังสิต นะครับ มันก็อยู่ตรง คลังสินค้าดูโฮมนั่นแหละ ก่อนถึงไฟแดง คลอง7ซึ่ง เนี่ยดูป้ายนะครับด้านหน้าเนี่ย มันก็จะบอกว่าอ้าวกลับไปลำลูกกาที่ทางที่ผมมาเมื่อสักครู่ แต่ผมจะไป นครนายกองครักษ์ผมก็ต้อง ออกทางซ้าย ซึ่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นคลังสินค้าดูโฮม ซึ่งเขาเรียกว่าสาขารังสิต คือถ้าหลงไปทางไหนเนี่ยก็กลับรถวนไปวนมาอยู่อย่างนี้แหละนะครับ นครนายกก็ชิดซ้ายไป จริงแล้วถนน ในเมืองไทยเราเนี่ยมันเชื่อมกันหมด นะครับเป็นเส้นที่วิ่งคู่ขนานกันไป มันก็ต้องมีจุดบรรจบ มีจุดตัด นะครับ น้ำมันเต็มถังเท่านั้น <laughs> ไม่มีหลง นะครับหลงก็ยูเทิร์นเริ่มต้นใหม่เท่านั้นเองไม่มีอะไร นะครับเสียเวลานิดหน่อย ซึ่งตรงจุดนี้จะสังเกตเห็นว่าทางด้านเลนขวาเนี่ยกรมทางเขา ติดตั้ง แนว หลัก บังคับช่องจราจรซึ่ง ตรงข้างหน้าเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นไฟแดงนะครับ จะให้รถ เลี้ยวขวาได้เพื่อไปลำลูกกา ไปบรรจบกับเส้นเมื่อกี้แหละ ในขณะเดียวกันถ้ามาจากลำลูกกาก็จะ เลี้ยวขวาตรงจุดนี้เพื่อไปนครนายกปัจจุบันนี้ปิดแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่1ตุลาคมเป็นต้นมา นั่นก็คือเป็นถือว่าจุดดีเลยครับจุดเนี้ยมันลด จุดตัดการจราจรได้เป็นอย่างดีเลย นะครับ ซึ่ง ถ้าใครต้องการกลับรถก็ไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะฮะก็จะมี สัญญาณไฟจราจร ซึ่ง ถ้าชั่วโมงเร่งด่วนแถวนี้ก็ เอาเรื่องเหมือนกัน นะครับสังคมเมืองขยายตัวออกมาจาก ในกรุงเทพมากขึ้น ก็ในช่วงเส้นทางระหว่างนี้นะครับก็เป็น ช่วงจังหวะที่ ขับรถเข้ามาในช่วงคลอง14ต่อเนื่องคลอง15นะครับเส้นรังสิตนครนายกพี่น้องทุกท่านสังเกตทางด้านซ้ายมือ ของช่องจราจรนะครับก็จะมี บรรดา พ่อค้าแม่ค้านะครับมา ทำการเปิดร้านนะครับ ขายอุปกรณ์ตกแต่งสวน ว่าด้วยเรื่องของต้นไม้ นะครับ ก็ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ ถ้า ผ่านเส้นทางนี้ก็แวะอุดหนุน นะครับ พี่น้อง เกษตรกร ทุกท่านที่มาเปิดร้านด้วยแล้วกัน มีหลากหลายนะฮะในเรื่องของพันไม้ ชาวสวน นะครับ ชาว รักต้นไม้ใบเขียวๆนี่นะครับ ชื่นชอบกัน ก็มาเลือกซื้อสรรหากันได้นะครับ ตรงนี้เป็น พื้นที่ใหญ่สำหรับการขายต้นไม้เลยทีเดียวนะฮะ คลอง 15 นครนายก เดี๋ยวที่หมายข้างหน้า นะครับ ก็ไปอีกนิดนึง นะครับ จะถึงที่หมายของผมแล้วนะครับผม ครับผมนะฮะที่หมายของผมก็อยู่ทางด้านเบื้องหน้าแต่อยู่ทางด้านขวามือ นะครับจะสังเกตเห็นว่ามี ตึกอาคารสูงๆนะครับที่ มองเห็นอยู่นะครับนี่คือที่หมายในที่ ปฏิบัติงานประจำวันสำหรับวันนี้ นะครับก็ก่อนที่จะปฏิบัติงานเดี๋ยวขอ แบบกองทัพเดินด้วย ท้องก่อนละกันนะครับติดไฟแดงไปหาอะไรกินกันก่อนครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับภารกิจประจำสำหรับวันนี้นะฮะที่ โรงพยาบาลศูนย์พระเทพ นะครับที่ องครักษ์ พร้อมกับอาคารคณะแพทยศาสตร์ ตรงจุดนี้ก็เป็นบริเวณพื้นที่ ในส่วนหน้าของมสวนะครับ มหาวิทยาลัย ศรีนครินทรวิโรฒนะครับ วิทยาเขตองครักษ์นั่นเองปะเดี๋ยว พากลับบ้านนะครับไปดูไอ้ตรงสะพาน ยกระดับตรงดูโฮมกันต่อนะครับว่า เขาจะเป็นยังไง นะครับผมไปครับ ครับผมนะฮะขณะนี้ก็ เป็นเวลาเร่งด่วนนะครับสำหรับ คนในเมืองเนาะ <laughs> 17 นาฬิกาเศษๆแล้วครับตอนนี้นะครับเป็นช่วงจังหวะเวลา เลิกงานปฏิบัติภารกิจประจำวัน นะทีนี้ก็ จะพาพี่น้องมา รับชมข้อมูล นะครับเพิ่มเติมต่อเนื่องว่าด้วยเรื่องของ ไอ้จุดสะพานยกระดับ ตรง คลอง7นะครับ นี่เห็นป้ายเบ้อเร่อเลยลำลูกกาวังน้อย ทางออก1 ชั่ว1 กม.ถ้าเป็นทางปกติเนี่ยจะสังเกตนะทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีป้าย บอก อยู่ตลอดนะครับว่าทางซ้ายไปลำลูกกาจริงๆแล้วมันมี ทางซอกทางซอยอะไรไปอีก แต่วันนี้ผมจะพามาทางเส้นเมน นะครับ มาดูกันว่า เมื่อเขาก่อสร้าง สะพานยกระดับมูลค่าเป็นล้านล้านบาทเนี่ยมันจะ ทำให้การจราจรนี่คล่องตัวดีขึ้นหรือไม่ นี่นะครับ ป้ายสัญลักษณ์สามแยกสีเหลืองเนี่ยที่ เห็นไฟรถแวบๆอยู่นี่ไฟเหลืองกระพริบกระพริบนี่เดิมตรงเนี้ยที่ เป็นจุดตัดเนี่ยตอนนี้ปิดไปแล้ว นะฮะ รถที่มาก็จะอาศัยเป็นจุดยูเทิร์นเนี่ยตรงเนี้ยซ้ายมือเนี่ย แต่ก่อนนี้สาหัสมากทีนี้มาดูตรงนี้นี่ ช่องซ้ายสุดเลยนะครับลำลูกกา กับวังน้อย ใช้เส้นทางนี้เลยครับช่องนี้เลย3เลนทางขวามือนั่นก็คือตรงไปมุ่งหน้าไป รังสิตเลยครับฟิวเจอร์มานู้นนะครับดอนเมืองไปนู่นเลย ตรงนี้ชิดซ้ายขึ้นสะพานยกระดับมา บริเวณ หน้าวัดนาบุญนะครับทางขวามือก็ คลังสินค้าดูโฮม ตามบังคับ ทิศทางช่องจราจรนะครับไปทางซ้าย และมันก็จะมาบรรจบไอ้ตรง ที่ผมมาเมื่อเช้านี่แหละนี่ ถ้าไปวังน้อยก็เบี่ยงไปทางขวานิดนึงนะครับขึ้นสะพานยกระดับ นะครับแล้วก็ กลับลงมาแล้วก็ตรงไปเลยครับย้อนกลับไป ทางทิศทางตรงข้าม ลำลูกกา ผมกลับบ้านนะครับผมก็ต้องตรงไปตรงไปอย่างเดียว แวะซ้ายแวะขวาไม่ได้ นะ <laughs> นี่แหละครับก็คือเป็น ข้อมูลอัปเดต ให้แล้วกันเนาะ นะบางท่าน อาจจะได้มีโอกาสเดินทางมาแล้วใช้ เส้นทางบริเวณตรงจุดนี้จะได้เป็นข้อมูล ในเบื้องต้น นะครับ ผมเข้าตรงนี้แล้วกัน นี่เป็นทางร่วม ก่อนนี้นะครับเส้นทางบริเวณตรง จุดนี้เนี่ย เป็นเลนสวน2เลน นะครับแล้วก็ บรรดา รถบรรทุก ทั้งนั้นเลย นะครับ ที่ใช้ ก็มักจะเกิดอุบัติเหตุ แต่เมื่อถนนขยายขึ้น ก็ทำให้สภาพการจราจร คล่องตัว ที่รถชะลอตัว <coughs> ตรงนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ เนื่องจากว่า ด้านหน้ามี ด่านความมั่นคงนั่นเอง ด่านความมั่นคง ผมใช้คำนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด่านความมั่นคงกันว่าเป็นอย่างไรซึ่งจุดนี้ เป็นจุดประจำ และไอ้จุดตรงที่บอกว่าปิด จราจร ตรงไฟแดงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะฮะ มันก็จะมาบรรจบกับ ไอ้ถนนเส้นนี้แหละครับ ที่อยู่ข้างหน้าอีก 200-300 เมตรเนี่ยมันก็จะมาบรรจบเป็นเส้นเดียวกัน ก็อย่างที่บอกครับว่า ถนนทุกเส้นใน บ้านเราเนี่ย มันบรรจบกันทั้งหมด4เลน6เลน มาบรรจบ3เลนอะไรก็ว่ากันไป โครงข่ายการจราจร นี่แหละครับ ด่านความมั่นคงสภ.ธัญบุรี ไฟแดงอยู่ข้างหน้า ตอนนี้กลายเป็นไฟเขียวแล้ว เอาละครับพี่น้องทุกท่านก็ ขออนุญาตจบเรื่องราว แบ่งปัน เกี่ยวกับ เส้นทาง บริเวณสะพานยกระดับ นะครับ ตรง ดูโฮม วัดนาบุญ รังสิตนครนายก จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ มีโอกาสพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไป อุกฤษเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม